ให้ใช้โทเวดอนเมืองลงป้ายลำลูกกาผ่านทางฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจนถึงคลอง 16 ครับ
สำหรับเส้นทางที่ 2 ค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้บริการวงแหวนตะวันออก จากนั้นจะผ่านด่านเก็บเงินธัญบุรี เพื่อนๆก็จะออกทางออกที่ 2 ที่ป้ายเขียนว่านครนายก ก็จะไปโผล่ที่คลอง 5 เพื่อนๆก็จะตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะจนถึงคลอง 16
สำหรับเส้นทางที่ 3 นะครับ ให้เพื่อนๆใช้ถนนลำลูกกาครับ เพราะถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนที่คู่ขนานกับรังสิตนครนายกครับ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆตรงไปทางบางน้ำเปรี้ยวครับ และเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถตัดเข้าถนนรังสิตนครนายกได้ครับ
โดยถนนดังกล่าวนะคะ สามารถเชื่อมต่อเส้นทางรังสิตนครนายกได้จากทางคลอง 7 คลอง 11 คลอง 13 คลอง 14 และคลอง 16 ค่ะ โดยเส้นดังกล่าวนะคะ จะเป็นถนนสายที่คับแคบไปสักหน่อยค่ะ แต่ว่าสามารถหลีกเลี่ยงการจราจรได้เช่นเดียวกันนะคะ ต้องระมัดระวังในการเดินทางนิดนึงนะคะ
และสำหรับเพื่อนๆที่มาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้เพื่อนๆขับผ่านจังหวัดสระบุรี จากนั้นพอถึงแยกหินกองเลี้ยวซ้าย และเพื่อนๆใช้เส้นทางหินกองวิหารแดง ตัดผ่านเข้าอำเภอบ้านนา และเพื่อนๆจะสามารถเข้าถนนนครนายกองครักษ์ได้ครับ
การเดินทางจากภาคตะวันออกค่ะ เพื่อนๆสามารถเดินทางจากอำเภอบางปะกง จนถึงตัวเมืองฉะเชิงเทรา จากนั้นก็ผ่านอำเภอบางน้ำเปรี้ยว และอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ
และอีกหนึ่งช่องทางครับสำหรับใครที่เดินทางโดยรถตู้โดยสารครับจะมีรถตู้จอดที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับจะมีรถตู้2ประเภทด้วยกันครับประเภทแรกเนี่ยจะไปจอดที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับส่วนอีกหนึ่งประเภทเนี่ยจะขับผ่านมศวองครักษ์ไปถึงอำเภอบ้านนาได้ครับจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับจะมีรถตู้โดยสารของสหกรณ์ร้านค้ามศวองครักษ์จอดอยู่ภายในศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยครับค่าโดยสาร 40 บาทเท่านั้นและรถตู้คันนี้เนี่ยจะขับเข้าไปในบริเวณมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์เลยครับและตอนขากลับครับเพื่อนๆสามารถใช้บริการรถตู้คันนี้ได้บริเวณสะพานหน้าหอพักนิสิตครับ
สำหรับการเดินทางโดยรถประจำทางนะคะ เพื่อนๆสามารถเดินทางได้ 2 รูปแบบค่ะ คือจากหมอชิตถึงนครนายก และจากกรุงเทพถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ โดยจากกรุงเทพถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ก็จะมีรถประจำทางหลายๆสายให้เพื่อนๆได้เลือกเดินทางเลยทีเดียวค่ะ และเมื่อถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วนะคะ เพื่อนๆต้องสังเกตรถเมล์สีเขียวหรือว่าสายปอ 381 ค่ะ ที่ข้างหน้าจะเขียนว่ามศวองครักษ์หรือว่าศูนย์การแพทย์ค่ะ โดยเพื่อนๆต้องสังเกตดูดีๆนะคะ เพราะว่าบางคันเนี่ยไปจอดแค่เพียงคลอง 6 เท่านั้นค่ะสำหรับค่าโดยสารก็ราคา 30 บาทค่ะ และสำหรับเที่ยวกลับค่ะ เพื่อนๆสามารถไปขึ้นรถได้ที่หน้าบริเวณศูนย์การแพทย์